ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง อากาศครึมๆเนาะค่ะมื้อนี้คือสิมีฝนเนาะค่ะ กะเป็นตะตกบ่เอาอยู่เด้พี่น้องบ่มีแดดแล้วก็เอาพร้อมเนาะค่ะ สงสัยว่าจะไปไล่คนตอนตากเขานี่แหละแอดว่า เบิ่งลักษณะแล้วเนาะข่าวเพิ่นก็บอกว่าอากาศแปรปรวนอยู่พี่น้อง อย่าห้ามตอนตากเขาท้อเนาะค่ะ มันลำบากอีหลีโพดโพ แอดเคยพอแล้วขอเวลาจัก2 นาทีแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเวลาของทาง YouTube เพิ่นเนาะค่ะ มี FC ทักเขามาขอเล่าชุดเก่าหลายเนาะค่ะ มันกะมีสูตรเดินสูตรบ่เดิน แต่พี่น้องมีวิธีจับเอาเองได้กะแอดยินดีนำแอดก็จะลงให้เนาะสูตรได้หลุดแอดก็จับออกโลดแต่ FC ว่าขอชุดนั่นเนาะค่ะเพราะว่า ได้นำชุดนั่นประมาณนี้เนาะค่ะแอดก็จะลงให้ต่อแล้วก็มีสูตรใหม่สูตรเก่าลงให้นำเอางวดที่แล้วลาวพัฒนาของเซียนสารคามเขาที่15เนาะ ผลออกที่51เนาะค่ะ เซียนสารคามเขารัฐบาลไทยต่อกันมา2งวดแล้วเด้อค่ะ เลข4คู่พี่เนี่ยพี่น้อง เอาแอดเป็นอีหยังเสานี่ลิ้นติดกันเนาะค่ะลิ้นพันกัน เป็นน้ำกินยาบ่น้อเนาะค่ะ สั่งยาเป็น ข้อต่ออักเสบพี่น้องเนาะค่ะข้อเข่าบ่แม่นข้อต่อ ข้อเข่ามันก็อันเดียวกันล่ะเนาะค่ะคล้ายๆกันเสมือนจะอันเดียวกันพุ่นละ ข้อเข่า ข้อมือ น้ำนิ้วเนาะค่ะ ปวดอย่างมากเลยเนาะค่ะ แอดก็บ่ได้มีเวลาได้ไปโรงพยาบาลเนาะก็เลย เอิ้นว่าอีหยังล่ะเพิ่นก็ว่า เห็นหมู่เขาเจ้าสั่งมากินแล้วเขาเจ้าเซาเนาะแอดก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะ ได้กินไปแล้วเม็ดหนึ่งเรียบร้อยเนาะค่ะ อาการกะวืดวาดวืดวาดอยู่นี่พี่น้อง เนาะค่ะ ลิ้นก็สีพันๆกันอยู่นี่พันกันสิ จังใดก็ให้ ถืกเลขกันเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องให้พี่น้องถืกเลขก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้มีสามนอยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็บ่พอสิเป็นหยังดอกค่ะพี่น้อง แอดก็มันมีอย.อยู่ค่ะ มีอย.มี เพิ่นรีวิวก็หลายอยู่เนาะค่ะ มีผู้ออกมา แอดก็แฮงเลือกคือหยังค่ะ แต่มันบ่มีทางเลือกพี่น้อง ไปหาหมอก็เซาเทื่อละกินยาหมดแล้วก็เป็นอีก กินยาหมดแล้วก็เป็นอีกเนาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองเบิ่งกันนะเนาะค่ะ ทั้งเป็นกระดูกทับเส้นพี่น้องเนาะค่ะ เนื่องจากว่าแอดนั่งโดนๆเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องแม่นแอดบ่นั่งมันก็เป็นดอกค่ะ มันสิเป็นเนาะค่ะ แต่บางคนเพิ่นยังบ่กินดิบ บ่สูบบุหรี่ บ่กินเหล้าเนาะค่ะ เป็นโรคตับเสยอยู่ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฮาปฏิบัติตามที่หมอเพิ่นบอกค่ะ ดีที่สุด ปลอดโรคแน่นอนเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ไปเบิ่งงานมื้อวานนี้เป็นจั่งใดกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง มื้อวานนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็จะได้ฟังความฝัน ความฝันมาทั้งบ้านเลขที่มาทั้งสองบ้านเลย ทั้ง 57 แต่ออกเป็นตัวกลับหมดทั้งสองหม่องเนาะค่ะ แอดก็โฟกัสไว้ที่ 21 กับ 31 แล้วก็ไปขีดของน้องต้าไว้ ตัวเน้นนี่แอดเน้นไว้ให้สามอัน เพราะว่ามันตรงกับความฝันแอด เห็นบ่ค่ะ 57 แอดก็ขีดเส้นใต้ไว้นี่ค่ะ แล้วก็ 21 31 เกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่แอดฝันว่าแอดเข้าไปในบ้านแม่นไหมคะ แอดเข้าไปในบ้าน เพราะในบ้านจะมีงานมงคลอีหยังสักอย่างหนึ่ง จะเข้าไปเตรียมงาน แต่แอดบ่ขี่รถไป แอดย่างไป แล้วก็ฝันว่าคนเอาของมาให้แอดเต็มเนาะค่ะ แต่ยังบ่ทันได้จับเอาของดอกค่ะ แต่ว่าย่างเข้าไปในบ้านก่อน เพราะว่าบ่ขับรถไปมันหาหม่องจอดยากว่าซั่นในความฝันพี่น้อง แอดก็โฟกัสไปอยู่ที่ 21 31 ไปเบิ่งทางเดินเลขของเมื่อวานก่อนเนาะค่ะ แอดวางไว้ที่ 517 น้อยแรกบ่มาจักโต น้อยสองกะมาที่ 75 18 มาครบเลยพี่น้อง ที่รอบปกติเนาะค่ะ ไป VIP 121 421 มาอีกบัดนี้เนาะค่ะ สำหรับของแอดวางไว้ที่ 2 กับ 3 3 บ่มีบ่มาบ่เกิดเลยพี่น้อง 2 ก็มาน้อยสุดท้ายเลยค่ะ ที่ 21 ตรงๆ คือน้อยวีเนาะค่ะ แอดบ้านเลขที่แอด 112 หลังอยู่หน้าเนาะค่ะ หลังอยู่ในบ้าน 75 พี่น้อง แอดก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยเมื่อวาน ช่วงนี้ฝันเข้าริ้วๆ เลยค่ะ ฝันเข้า ฝันเดินดีมากเนาะค่ะ นี่ของน้องต้าวาง 5 กับ 8 เนาะค่ะ 5 กับ 8 น้อยแรกไม่มี น้อยสองมาทั้ง 5 ทั้ง 8 นะคะ แต่บ่มานำกัน มา 8 18 กับ 57 75 ของน้องต้าเข้ารอบปกติพี่น้อง เมื่อคืนแอดก็ฝันอยู่เด้ ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแล่นใส่ชุดอัน นช. เนาะค่ะ นช. นักโทษเนาะพี่น้อง เพิ่นแล่นออกจากเขตคุมขังไป แล่นไปแฮงแฮง แต่แอดก็แล่นนำทันทันพี่น้อง ก็แล่นไวคักเมื่อคืนเนาะค่ะ แล่นนำส้นเพิ่นไป เพิ่นก็ย้านแอดแจ้งเบาะแส เพิ่นย้าน เพิ่นไหว้แอดอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แอดนำไปเห็นแล้ว บัดนี้ก็ไปเหลียโตนลาวเด้บัดนี้ บ่ทันได้เว้ากันซ้ำ แอดตื่นก่อนเนาะ แล่นกายหน้าวืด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 ไป แอดเลยเห็นแล้วก็วางของแล่นนำเลยเนาะค่ะ แล่นนำ รู้เลยว่าออกจากเขตคุมขังเนาะ ว่าจะเพิ่นย้านเพิ่นไปก่อเหตุประมาณว่าจั่งซี้ในฝันเนาะ บัดไปเห็นเพิ่นยกมือไหว้แล้ว รู้สึกว่าเหลือโตนลาวแหมพี่น้อง เหลือโตนลาว บัดนี้บ่ทันได้เว้าหยังกัน เพิ่นตื่นก่อนซะเนาะ มันสิตีว่าจั่งใดเนาะมื้อแลงนี่เนาะค่ะ มันบ่ทันได้เว้ากันเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบนี้ออกนะคะ บ่ทันได้เว้าอิหยังกันเลยเนาะค่ะ บ่ทันได้เว้าว่าพอสิเป็นแนวทางเลยนะคะ ไปเบิ่งเลขติดบนล่างของแอดมื้อนี้วางไว้ที่ 517 นี่ค่ะพี่น้อง 517 มื้อนี้ใส่ซอหน่อยเนาะค่ะ เนื่องจากว่ามื้อนี้แพ้เมจิกหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ 517 สลับกันเอาเด้อพี่น้องเนาะค่ะ แอดจะสลับให้อยู่ค่ะ ติดบลบนล่างสามรอบสามนอย 517 วิ่งรูด 0 กับ 5 ชนกันที่เลข 5 จับคู่ 08 06 58 56 สามตัวหางเดียวคือ 405 เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางมื้อนี้เนาะพี่น้อง ส่วนของน้องต้า น้องต้าวางไว้ที่ 4 กับ 2 เนาะค่ะ 4 กับ 2 เจาะเนาะค่ะ เจาะ 41 541 47 25 21 27 สามตัวหางเดียวก็คือ 642 เนาะค่ะพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดกะบ่รู้ว่ามันสิมาตัวใด กะเฮ็ดไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้อง มื้อใดมาแอดก็ดีใจ ดีใจ อย่างน้อยพี่น้องผู้มีดวงก็จะได้ อันแม่นแนวทางแอดเข้าต่อกัน 10 มื้อ บ่มีดวงก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแอดเข้าใจวิธีปฏิบัติอยู่ค่ะ ขนาดแอดฝันได้ๆ ต่อกันฮอดจักมื้อแอดก็บ่มีปัญญาอยู่ค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาบ่มีดวงเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามื้อนี้นำแนวทางของแอดจะพาพี่พาน้องเดินไปถืกทางเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ